สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็ จะมานำเสนอระบบโซล่าเซลล์ที่ผมใช้งานจริงในปัจจุบันนะครับ ใช้อยู่ที่ไร่นะครับ ว่าต่อระบบยังไงไว้บ้างนะครับ ที่ใช้งานมีเพื่อนสมาชิกอยากเห็นระบบ แล้วก็การทำระบบ ไฟสำรองระบบ backup นะครับ ผมอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟของการไฟฟ้านะครับ ดังนั้นต้องผลิตไฟเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องบริหารจัดการให้มีไฟเพียงพอใช้งานสำหรับทุกๆวันด้วยไม่แม้กระทั่งหน้าฝนฝนจะตกติดต่อต่อเนื่องกัน ผมก็จะต้องมีไฟฟ้าใช้นะครับ อ่าแล้วมาดูกันว่าผมใช้อุปกรณ์ทั้งหมด ใน system เนี่ยที่ใช้ปัจจุบันมีประกอบไปด้วย อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปดู อ่ะเริ่มต้นกันที่แผงโซล่าเซลล์ก่อนนะครับ ผมจะมีแผงโซล่าเซลล์ทั้งหมดนะครับ อ่า poly สามร้อยสิบ วัตต์จำนวน สิบ แผงนะครับ ต่ออนุกรมกัน poly ก็อยู่โซนนู้นนะครับ สิบ แผงอนุกรม แล้วที่เพิ่มเข้ามาก็เป็น amorphous นะครับ เจ็ด string นะครับ เป็น ยี่สิบแปด แผงใช้ในระบบนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ หันแผงไปทางทิศใต้เอียงอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ หันไปทางทิศใต้ อ่าแล้วก็มี amorphous อันนี้นะครับ จำนวน แปด แผงหันไปทางทิศเหนือนะครับ อ่าจะเห็นว่าหน้าแผงฮะเอียงสลับกันนะครับ กับฝั่งนี้นะฮะอันนี้หันมาทางทิศเหนือ อันนี้หันไปทางทิศใต้นะครับ แล้วก็มีบนพื้นดินนะครับ อันเนี้ยหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ จะรับแดดในช่วงตั้งแต่ สี่โมงเย็นไปจนถึงหกโมงเย็นนะครับ แผงสี่แผงนี้ก็จะรับพลังงานต่อเนื่องได้อยู่นะฮะเห็นไหมตัวนู้นหันไปทางทิศใต้นะครับ ฝั่งนู้นหันไปทางทิศใต้ อันนี้ทิศตะวันตกนะครับ ทั้งหมดสี่แผงอนุกรมขนานเข้าไปได้เลยนะครับ ราคาไม่ไม่สูงนะครับ อยู่ หกร้อย จนถึง เก้าร้อย บาทต่อแผงนะครับ อันนี้ท่านเอาไปขนานกับชุดที่เป็น hybrid off-grid ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ ผมใช้ขนานด้วย amorphous ทั้งหมด เจ็ด string นะครับ เข้าไปในระบบ เสร็จแล้วนะครับ คู่นี้นะครับที่แยกมาจาก terminal นะฮะ มาเป็นบวกลบนะครับ ผมมาลง ชุด อินเวอร์เตอร์สองตัวนะครับ โดยใช้แผงร่วมกันนะครับ ร่วมกันยังไงเห็นไหมฮะ สายชุดหลังเป็นเส้น main นะครับ ผมจ้ำเข้าคัตเอาต์ตัวนี้ แล้วก็จากคัตเอาต์ก็มาจ้ำเข้าตัวนี้ด้วยนะครับ ลง Surge Protection นะครับ แล้วก็ ดี ซี Breaker นะครับ เข้าไปที่อินเวอร์เตอร์ของแต่ละเครื่องนะครับ ใช้แผงร่วมกันนะครับ ในระบบนี้ใช้แผงร่วมกัน เพราะว่า แต่ละเครื่องก็จะดึงกระแสไฟ ของตัวเองไปนะครับ มีแบตเตอรี่แยกคนละระบบกันนะครับ แต่แผงร่วมกันเท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่ก็ชุดใครชุดมันนะครับ แต่เวลาเอามาใช้งานนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เป็นเครื่องหลักนะครับ อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องสำรองนะครับ อ่า ให้ดูฮะ ตอนนี้เครื่องสำรองแบตเตอรี่เนี่ย น่า น่าจะเต็มร้อยแล้วนะครับ มาที่ห้าสิบหกโวลต์แล้วนะครับ อ่า ส่วนตัวเครื่องหลักอันนี้ใช้ประจำนะครับ ยัง ห้าสิบสามจุดเก้า นะครับ ก็ยังคงชาร์จอยู่เรื่อยๆนะครับ ถามว่าตอนนี้ชาร์จอยู่ที่กี่แอมป์นะฮะ ก็มาดูใน พี ซี ที่ผมต่อไว้นะครับ ยี่สิบเก้า แอมป์นะครับ นี่ฮะ นี่โวลต์ชาร์จ นี่โวลต์ของแผงที่ลงมานะฮะ ห้าจุดแปด ห้าจุดเจ็ด นะครับ อ่า สองเครื่องนี้จะทำงานคู่ขนานกันไปนะครับ เครื่องนี้เป็นไฟหลัก เครื่องนี้เป็นไฟสำรอง สำหรับท่านที่มีไฮบริดสองตัวนะครับ บางท่านซื้อตัวนี้ไปแล้วนะครับ และสั่งตัวนี้เข้ามาเพิ่ม หรือบางท่านก็จะซื้อทีเดียวสองเครื่องเลย เอามา backup นะครับ เครื่องนี้บางทีก็ เปิดมานานๆท่านอยากพักนะครับ ท่านก็ ปิดเครื่องนะครับ ไม่ให้จ่ายไฟสองร้อยยี่สิบแล้วก็ให้เครื่องนี้ทำงานแทนนะครับ มันก็จะได้พักเครื่องบ้างนะครับ อันนี้สำหรับบางพื้นที่นะครับ หรือกรณีเครื่องนี้มีปัญหาต้องส่งซ่อมนะครับ ถ้าท่านมี backup ระบบ backup ก็ทำงานต่อนะครับ ระหว่างซ่อมท่านก็จะมีไฟใช้นะครับ เพราะถ้าท่านมีแค่เครื่องเดียวถ้าส่งซ่อมหนึ่งสัปดาห์ คนที่ใช้ ออฟกริด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะไม่มีไฟฟ้าใช้ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา หลังจากนั้นนะครับ พอท่านต่อไฟจากแผงเข้ามาแล้วนะครับ ก็ลงไปที่แบตนะครับ อันนี้ สองร้อยแปดสิบ แอมป์หนึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็ สองร้อยแปดสิบ แอมป์อีกหนึ่งลูก คนละแบตคนละชุดกันนะครับ กับอินเวอร์เตอร์ คนละตัวนะฮะ เราก็เอาไฟ เอ ซี out นะครับ มาเข้าที่ เอ ที เอส นะครับ เราเครื่องไหนเป็นเครื่องหลักเราก็ไว้ทางซ้ายมือนะครับ เครื่องไหนเป็นสำรองก็จะไว้ขวามือนะครับ เวลาระบบทำงานระบบจะทำงานที่ไฟหลักเสมอนะครับ ถ้าเครื่องหลักมีปัญหาระบบจะสลับมาที่ไฟสำรองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เวลาการสลับไฟ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูการสลับไฟนะครับ ก็คือตอนนี้เครื่องทำงานด้วย ไฟหลักนะครับ มาจากเครื่องขาวตัวนี้คือไฟสำรองนะครับ สมมุติว่ามีเหตุฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่เครื่องหลัก ไฟดับนะครับ เครื่องหรือตัดการทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ไฟกลับมาติดใหม่นะฮะ แล้วก็ เอ ที เอส ก็วิ่งสลับมาทางไฟสำรองนะครับ ไฟสำรองก็ทำงานนะครับ พอไฟหลักกลับมาปกตินะครับ อ่า ผมเปิดเครื่องไฟหลักนะครับ เดี๋ยว เอ ที เอส จะสลับมาที่ไฟหลักเหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาสักครู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟหลักกลับมาทำงานแล้ว ระบบก็จะ backup ซึ่งกันและกันนะครับ ไฟหลักดับเครื่องสำรองก็ทำงานนะครับ หรือผมอยากจะพักเครื่องไฟที่เป็นตัวหลักนะครับ ใช้งานมาต่อเนื่องเปิดมาเป็นเดือนแล้วไม่เคยปิดเลย เราก็ พักเครื่องนะครับ อ่าปิด ระบบก็จะย้ายมาเป็นไฟชุดนี้แทนนะครับ เราสังเกตที่ชิโน timer นะฮะจะติดอยู่แค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งดับไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางวัดนะครับ เอาระบบแบบนี้ไปใช้นะครับ เพราะว่าทางวัดถ้ามี ที่ไม่มีไฟของการไฟฟ้าเลย ถ้าไฟมีปัญหานะครับ และต้องส่งเครื่องมาซ่อม ใช้เวลาเป็นสัปดาห์แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้ก็จะเกิดความยุ่งยากนะครับ ดังนั้นท่านก็จะสั่งระบบ ไปใช้งานสองชุดนะครับ หรือคนที่มีชุดเก่าอยู่แล้วนะครับ ต้องการอัปเกรดเครื่องให้มันทนการกระชากได้ดีขึ้นก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องขาวนะครับ ก็เอาเครื่องขาวเป็นหลัก ชุดเดิมเป็นไฟสำรองนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นพวกอินเวอร์เตอร์ธรรมดาที่ท่านเคยใช้งานอยู่นะครับ ที่เป็น off-grid ธรรมดา ก็เอามาใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ โดยมี เอ ที เอส เข้าไปผสม อันนี้ใช้ในเคสที่ไม่มีไฟของการไฟฟ้านะครับ เราจะใช้ลักษณะอย่างนี้ ถ้ามีไฟการไฟฟ้าโอเค ไฟดับก็ไม่เป็นไร เราก็สลับไปการไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่นี่เราไม่มีไฟของการไฟฟ้า เราเลยต้องมีระบบสำรองไว้นะครับ หน้าฝนนะครับ บางทีตัวนี้แบตเตอรี่ใช้ ฝนตกต่อเนื่องสองวันสามวันไม่เจอแดดเลยนะ ตัวนี้พลังงานหมดแล้วนะครับ แต่ตัวระบบสำรองพลังงานยังเหลือนะครับ เครื่องก็จะสวิตช์มาใช้ตัวนี้นะครับ ในการทำงาน ทีนี้แผงที่ผมใส่ผมใส่แผงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นระบบผมค่อนข้างที่จะเสถียรพอสมควรนะครับ ก็คือฝนตกพายุเข้า ผมก็ยังคงมีไฟฟ้าใช้นะครับ อ่าเพราะว่าแบตที่ใช้ทั้งหมดผมใช้เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อ่าชุดละสองร้อยแปดสิบแอมป์นะครับต่อชุด อันนี้ก็คือรูปแบบการใช้งานนะครับ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ไลน์เข้ามาถามหรือโทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ เก้า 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 นะครับ โทรเข้ามาถามได้นะครับ วิธี setup วิธีติดตั้งนะครับ จากที่ท่านได้รับชมไปนะครับ ก็คือ จะมาสรุปให้ฟังนะครับ ผมต่อแผง สามร้อยสิบ วัตต์ สิบ แผงอนุกรมเป็น string ที่หนึ่งนะครับ รวมเป็นแล้วรวมกันแล้วได้ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์ ส่วนที่เหลือนะครับ เป็นแผง amorphous จำนวน ยี่สิบแปด แผง ผมเอามาอนุกรมชุด string ละ สี่ แผงนะครับ ทั้งหมด เจ็ด string กำลังวัตต์รวมนะครับของระบบอยู่ที่ เจ็ด พันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็แชร์ให้เครื่องอินเวอร์เตอร์ Hybrid Off Grid สองเครื่องนะครับ ในการดึงพลังงานทั้งหมดไปใช้นะครับ เอาไปชาร์จลงแบตเตอรี่เก็บไว้เครื่องหนึ่งเป็นเครื่องหลักเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องสำรองนะครับ การที่ผมวางแผงนะครับ ผมจะวางเอียงสลับกันนะครับ อันหนึ่งหันไปทิศใต้นะครับ อันหนึ่งหันไปทิศเหนือ อันหนึ่งหันไปทิศตะวันตกนะครับ อ่าอนาคตก็จะเพิ่มอีกสี่ สี่แผงนะครับ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะรับแดดได้ทุกทุกฤดูกาลนะครับ เราจะเก็บไฟได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ถามว่าแต่ละ string ที่เอามาต่อร่วมกัน ต้องมีไดโอดมาบล็อกมาอะไรหรือเปล่าก็ไม่นะครับ ผมไม่ได้เอาไดโอดมาบล็อกอะไรอีกนะฮะ ต่อเข้าไปตรงๆเลยนะครับ บวกลบ เข้าไปหากันทั้งหมดนะครับ ไปต่อกันที่ terminal ทั้งหมดไม่ใส่ไดโอดนะฮะ ก็ต่อเข้าไปตรงๆนะครับ ถึงแม้ฝั่งหนึ่งได้รับแดดฝั่งหนึ่งยังไม่ได้รับแดด ก็ไม่ได้ทำให้แผงมันพังนะฮะ แผงโซล่าเซลล์ท่านเอาไฟมาช็อตกันมันยังไม่พังนะฮะ ถ้าโวลต์รวมของมันไม่เกินสเปคที่แผงมันกำหนดนะครับ เช่นแผงบอกว่าพันโวลต์นะฮะ ทีเนี้ยเราอนุกรมกันไม่ถึงนะฮะ เราอนุกรมให้อยู่ใน range อยู่ประมาณไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ไม่ว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะระบบมันจะไม่เกินนะฮะ สิ่งที่ได้ขึ้นมาก็คือแอมป์ที่สูงขึ้นนะครับ ทีนี้ amorphous อ่ะแอมป์มันต่ำนะฮะ มันได้แค่สองแอมป์ต่อหนึ่ง string นะครับ เรามีหลาย string มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำงานเต็มประสิทธิภาพตลอดนะครับ เพราะว่าการหันของแผงเนี่ยใช้เทคนิคใช้การ หลบฝั่งกันนะครับ เพื่อที่จะรองรับแดด ในทุกฤดูกาลให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า สี่เดือนเนี่ยองศาของคือองศาของพระอาทิตย์เนี่ยจะเปลี่ยนองศาไปเรื่อยๆนะฮะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างชาวบ้านก็จะเรียกว่าช่วงตะวันอ้อมข้าวอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็จะเอียงมุมไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะทำให้เราได้รับแดดไม่เต็มที่ในในกรณีที่เราติดแผงแบบตายตัวนะครับ ก็ ถ้าเราทำองศาหลายๆมุมนะครับ ท่านขนานไปได้เลยนะ แผง amorphous ซื้อมาแผงละหกร้อยถึงเก้าร้อยบาท ท่านก็ต่อสี่ สี่แผงอนุกรมกันท่านขนานเข้าไปในระบบนะฮะท่านเอียงมุมไว้ตามมุมต่างๆ เพื่อรับแดด ดึงประสิทธิภาพจากแดดให้ได้สูงสุดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ก็ทำตามได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ที่จะนำเสนอนะครับ เพราะว่าก็ใช้งานจริงนะครับ ผ่านมรสุมผ่านช่วงวิกฤตช่วงหน้าฝนนี้มาได้ก็โดยไม่มีปัญหานะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ